ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีลมหนาวที่สุดในรอบปีพี่น้องผมหลักช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมสวัสดีครับพี่น้องผมไปลุยไปชมไปเชียร์กันเบิ่งบอลฮอกก็แล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้มาซ่าพี่น้องเอ้ยบอล เอฟ เอ ครับจริงๆบ่าวมีก็บ่อยากสนใจมันได้ดอกถ้วยนี้บ่ว่าทีมไหนล่ะเข้าเรื่องให้ความสนใจกันไปแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะลิเวอร์พูลบุกไปชนะแอสตันวิลล่าทีมพิการไปประมาณสี่ประตูต่อหนึ่งพี่น้องผมเอ้าก็อย่าว่ากันนี่ล่ะตัวผู้เล่นดีกว่าอิหยังดีกว่ามันก็ธรรมดาเอาเด็กหน่อยมาสู่มันก็สู้ยากเอ้าบ่ว่ากันเฮาไปหมายกอไผ่พี่น้องผมเฮาไปหมายกอไผ่กันหลังจากไปปักบ่วงอ้อยเขาแล้วเฮาสีได้บ่พี่น้องคันเฮาได้ตัววื้อกับพวกโป่งป้างไปก็ได้ตัวไม่พี่น้องได้เบิ่งกันแต่ว่าหนาวมื้อนี้ขออนุญาตบ่แก้เสื้อพี่น้องผมคันแก้เสื้อบ่มีคิดว่าย่างบ่ฮอดบ้านขับรถบ่ฮอดบ้านตายแท้ๆพี่น้องได้มาแด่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 แท้พี่น้องผมเอ้าเฮาไปลุยไปชมไปเชียร์กันเลยเนาะพี่น้องแต่ยืนอยู่ซื่อยังสิลมอยู่พี่น้องเอ้ยไปไปกันเฮ้ยเฮ้ยจักสิทันบ่ทันอีนี่มันตีสี่กว่าบ่สิเข้าตีห้าแล้วพี่น้องเฮ้ยตีตีสี่เรื่องมันไม้นี่ทันแต่ไม้อื่นสิบ่ทันประเด็นคือไม้นี่ไม้กอไผ่ที่ เอฟ ซี ขอมานั่นเป็นจังไดปลาตรงไม่ใช่เกาะเห็นเงียบๆจังซี่แหล้วพี่น้องอีก สองสามมื้อมายามได้การเลยสาวสิไปย้อนเบ็ดปลาไหลก็คือสิบ่คือดอกพี่น้องเอ้ยอีเกิงกะอีเกิงกับปุ่นถือขี้ฟ้าบังอยู่พุ่นพี่น้องพวกเฮามีหน้าที่ลุยพี่น้องผมลุยไปกับบ่าวมีตีสี่กว่ามาจำเป็นบ่ออกก็บ่ได้คลิปบ่ออกก็บ่ได้แนวกินให้พี่ให้น้องเบิ่งก็บ่ได้เบิ่งเด้บาดนี่แหละชีวิตซ้ำเป็นการทำงานชนิดหนึ่งแหละก็ที่แบบโคตรทรหดเลยพี่น้องบ่าวมีบอกเลยมื้อนี้ออกจากบ่บ่กล้าออกจากบ้านเลยล่ะหลายคนเพราะว่ามันลมแฮงพี่น้องผมใกล้ฮอดไม้แล้วพี่น้องพักคลิปโอ้แม่งสุดยอดเลยมื้อนี้เสียงลมเบิ่งเอาพี่น้องฟังเสียงลมเอาเฮ้ยพี่น้องผม เฮ้ย มันเป็นไปได้จั่งใดพี่น้อง บ่วงเสียพี่น้องหลังหนึ่งอยู่นี่ อ่ะให้เบิ่งเด้อมันสิว่าบ่าวมีหลอนอีกบ่แม่น หาบ่ทันพ้อ เห็นเห็นร่องรอยบ่ เห็นร่องรอย จะถือว่าถือบ่าวมีใส่มานี่ บ่าวมีใส่ทางขึ้นมานี่ นี่ ใส่หม้องนี้มันเป็นทางขึ้นไปพี้มันเป็นทางขึ้นไปทางพี้ แล่นจากล่างขึ้นมาพี้ หลังนี้บ่าวมีใส่ดักไปทางลม เป็นฮอยถืกพี่น้อง ฮอยถืกล้านเปอร์เซ็นต์ บ่แม่นหลังนี้นะครับเด้อ หลังอยู่นี่ นี่เป็นฮอยถืกล้านเปอร์เซ็นต์เลย แล้วหนูไปไสเห็นบ่ นี่คือฮอยถืกพี่น้อง แล้วหนูสิไปไสบาดนี้ นี่ล่ะประเด็นสำคัญไปเทิงบ่วงเลย นี่ฮอยถืก ถืกแล้วพี่น้องทางถืก ถืกแล้วแต่ว่าหนูบ่เห็นบ่วงบ่เห็น บ่วงเสียเด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้บ่แม่น หลังนี้บ่แม่นไปเทิงบ่วงเลย นี่มันก็สิถืกมันก็สิกุ้งจุงอยู่นี่แหละ บ่วงเสียพี่น้องอันนี้เสียของแท้ อันที่ว่าบักใหญ่ก็บ่แม่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นจั่งมาหาหม้องอ้อยเขา เสียดายเด้ อิหยังวะเอาไปเทิงบ่วงเลยแหม นี่พี่น้องฮอยถืกเห็นเห็นกันอยู่แล้ว แมวบ่น้อ แมว คือเห็นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียไปได้จั่งใดวะพี่น้อง เสียไปได้จั่งใด เห็นเอาไปกินบ่ฮึ นี่ ฮอยถืกมันต้องเห็นหลักบ่วงเด้เห็นบ่พี่น้อง จั่งใดก็ถืกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ คันสิแมวก็คือสิร้ายแท้ โอ้ยบ่าวมีปักไว้นี่ปักไว้ห้อง เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งมาหาพี่น้องผม คันเห็นก็สิเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เสียพี่น้องผมบ่วงเสียเด้อครับเด้อฮอยถืกไป ไปของอื่นต่อแล้วก็กลับพี่น้องไปหมายใหม่ แบบนี้บ่ไหววะ ก็สิว่าบ่าวมีหลอนเว้าไปเอง โอ้ อืม ไปพี่น้องผม ถืกบ่วงแล้วบ่ได้ ถืกบ่วงแล้วบ่ได้โต มื้อจั่งมาหา บ่าวมีว่าบ่เห็นดอก มันต้องมีแนวเอาไป มันต้องมีแนวเอาไป เดี๋ยวฟ้าสิแจ้งก่อน อีกหลายหมาย โอ้ยเนาะ นี่แหละคันมาคันดวงพี่น้องผม ดวงคันมันสิได้ กุ้งจุงอยู่ไอ้นี่โลดเด้ เอ้า เสียงปืนผู้ใด มันสิกุ้งจุงอยู่บ่วงเลย มันสิบ่หายลักษณะนี้ ไปหมายกอข่าต่อพี่น้องผม หมายที่ได้ยากที่สุด ก็คิดว่าสิบ่ได้หยังดอกพี่น้อง มื้อนี้มันซวยไปแล้ว บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง แต่ว่าก็บ่แน่ อยู่ที่ดวงคือกัน อยู่ที่ดวงบ่าวมี ถ้าหมานต้องได้มีแนววื้อกระโพกใส่ละมื้อนี้ บ่ได้ปูก็ได้ปลา ปลาไหล หนูนก ว่ากันไป มันสิเป็นอีหยังเถอะ คือสิบ่เห็นบ่วง หมายกอข่าบ่มีหยังพี่น้อง หมายกอข่าบ่มีหยัง ไปต่อ ต่อ ต่อ ไปดอนปู่ตาต่อเลยพี่น้อง เดี๋ยวแจ้งก่อน ถืกบ่พี่น้องผม ถืกบ่ ถืกบ่ บ่มีแนวยิงแล้ว โอ้ เย็ด ถืกพี่น้องผม อยู่ได้การเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ได้การ โอ้ โอ้ ติงแนกๆ โอ้ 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 ขาดคอรอพี่น้อง ขาดคอรอเลย ขาดจากกันคอรอ เออ ได้ป่นแล้วล่ะ เอ้า จังใดก็ได้ มันบ่ได้อีหยังได้เกินยาก ซวยตั้งแต่บ่วงเฮาเสียแล้วพี่น้องผม ซวยตั้งแต่บ่วงเสียแล้ว เอาเป็นว่าแยกกับพวกเข้าหมายดอนปู่ตาต่อเลยพี่น้อง ฟ้าสิแจ้งแล้ว ไป ไปลุยกันต่อพี่น้องผม ถุงก็บ่มี ถุงก็บ่มี ถือเอาพี่น้อง หัวที่ไว้นี่ ไป โอ้ มือแข็งเบิดเลยพี่น้องผม เออตรงนั้น หาคนมาทนทานก็บ่เอามีเนี่ยนะ ไปไปเหลืออีก สองไม้พี่น้อง โอ้ อุ้ยปลาไหลตัวนี้คันบ่เอาบ่ได้เด้พี่น้อง ปลาไหลตัวนี้คันบ่เอาบ่ได้จำเป็นสมวกว่ามีพี่น้องผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวน้อยตัวใหญ่เบิ่งเอา บ่มีจำเป็นต้องสั้นโว้เด้อพี่น้องเด้อ ปลาไหล เอาจำเป็นต้องสั้นโว้เอาปลาสองตัวพอพี่น้องมื้อนี้ เอาปลาสองตัวพอ ดวงยังบ่ถึงขาดพี่น้อง หมุดท่านหมุดท่าน นั่น หมุดลงไปแล้วหมุดท่าน แต่ว่าเอาเวทมาย้อนดีกว่ามื้อตัวใหญ่พี่น้องผมมื้อนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่บ่าวมีการันตีเลยว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขัวอิ่มพุ่นละไป ขัวอิ่มพุ่นละ อุ้ยคือมาโผล่อยู่จังซี่วะปลาไหลใหญ่ดิพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน โอ้ กระเจออกเจเขาอยู่เอ้าตัดใจเนาะพี่น้องเนาะตัดใจ คันมันอยู่ให้ สั้นโว้ก็เอาอีหลีแล้วบ่หัน ไปดอนปูตากันต่อ แจ้งแล้วสิแจ้งแล้ว โอ้ยเอาว่างไว้นี่เดี๋ยวพี่เตี้ยเพิ่นสิเอาไปปิ้งเองเนาะพี่น้องเนาะพวกเข้าหูกันเด้อพี่น้องเด้อ พวกเข้าหูกันไปไปต่อไปต่อ พี่เตี้ยเดี๋ยวเราสิย่างมามาปล่อยงวดแล้วก็สิเอาไป ไม้ไม้เลย ไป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  ไม้โรงเรียนห่างบ่มี มีแต่ต้นให้ มีแต่ต้นให้ ต้นตาลมไปไป สวมห่างสวมห่างพี่น้อง ไปต่อเฮา สาธุสาธุสาธุไม้ดอนปูตาพี่น้องผม ขอปูสางเด้อบาดเด้อ ขออนุญาตปูสางไปกันพี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับ ฟ้าก็ได้แจ้งได้ได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าได้แจ้งมามีเมฆบ้าง เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมอยากให้ใหญ่ทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง หนูต้องขาวตัวหนึ่งก็บ่เห็น มัน รู้สึกบ่ดีแต่มันไปถือบ่วงแล้วแม่นบ่ล่ะถือบ่วงเขาบ่เห็นบ่วงอันนี้บ่ได้โทษคนหรอกครับ ไผคอมเมนต์มาแนวไหนก็แนะนำมาเด้อครับพี่น้องเด้อห้อยถือถือล้านเปอร์เซ็นต์ ตามประสบการณ์ที่หาหนูมาหลายปีมานี่เป็นสิบปีละ ประเด็นคือแมวเอาไป อีเห็นเอาไปบอกเฮ้ยจังได จนฟ้อนมันจนฟ้อนมันสิออกก่อนว่ามีเห็นเป็นไปบ่ได้ ว่าคันคันแมวตะเกา แมวมันกัดมันสิอยู่บริเวณนั้นน่ะนะมันสิคาบกินถึงมันสิเอาไปเรื่อยก็บ่ฮู้ล่ะ คันเห็นนี่ก็ตะเกาก็กินกับหม่องนะก็แปลกใจคือกันล่ะก็ต้องเดี๋ยวบ่าวนี่สิไป อ้อยเขาต่อและก็สิ ไปเฮ็ดบ่วงหลังใดมันพลาดวันใดก็สิเข้าเบิดเป็นสิบสอบแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ได้ยิงแต่ปลาตัวเดียวแหละครับปลาไหลตัวนั้นใหญ่อยู่เด้ บ่าวมีว่าสิยิงก็คึดออกคึดเข้านั่นแหละว่าคันได้ปลาเอาปลาไหลไปใส่กันก็ว่าสิยิงบาดนี้คึดโดน มันก็เลยเข้าหู แต่ว่าก็ดีแล้วล่ะที่มันเข้าหูเฮาบ่ได้ยิงเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาต้องเอาไปเบ็ดไปใส่เอาอยู่แล้วแม่นว่าล่ะให้พี่น้องเบิ่งเอาคลิปไปใส่เบ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ครับ อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม